เอาแล้ว ปู่มหามุนี เสียงปรบมือ ต้อนรับทางที่สุดให้กับอาจารย์ยอด
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กำลังนะครับ แต่มันอยู่ที่สมองครับ
ผมก็ขอบคุณไฟท์คลับไทยแลนด์ที่ ที่เป็นตัวแทนที่ต่อยปากปู่อะครับผม
เราจะได้ดูมวยวัยหนุ่มจากปู่มหามุนีกันแล้วในไม่กี่อึดใจ มีเท่าไหร่ส่งเสียงเชียร์ให้ดังที่สุดครับชาวปทุมธานี
มาเป็นร้อยก็ไม่ถอยวันนี้อาจารย์ยอดมาคนเดียว ปู่จะถอยหรือเปล่า
เอาแล้ว ปู่มหามุนี
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากดูปู่ชกมวยจริงครับ หลายสนามทำท่าวางมวยครับแต่สนามไฟท์คลับไทยแลนด์ลงมวยจริงๆ ไฟท์คลับจัดให้
ร้อยสองปีไม่ใช่อุปสรรคครับขอเสียงปรบมือ ต้อนรับทางที่สุดให้กับอาจารย์ยอด
นัตถิกัมมัง
โอ้โห ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจฮะ วันนี้แล้ว เปิดแผงใสเอาไว้ครับขอเสียงกองเชียร์ปู่มหามุนีหน่อย ขอเสียงกองเชียร์อาจารย์ยอดหน่อย โอเค ดูเดือดแน่นอนคู่นี้
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กำลังนะครับ แต่มันอยู่ที่สมองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอให้
มีรายการอย่างนี้ต่อต่อไป
อาจารย์ยอดอาจารย์ยอดมีไหม
ผมก็ขอบคุณไฟท์คลับไทยแลนด์ที่ ที่เป็นตัวแทนที่ต่อยปากปู่อะครับผม
เราจะได้ดูมวยวัยหนุ่มจากปู่มหามุนีกันแล้วในไม่กี่อึดใจ มีเท่าไหร่ส่งเสียงเชียร์ให้ดังที่สุดครับชาวปทุมธานี
มาเป็นร้อยก็ไม่ถอยวันนี้อาจารย์ยอดมาคนเดียว ปู่จะถอยหรือเปล่า
เอาละเว้ย
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
กระทรวงเวทมนต์ วันนี้ วันวัยหนุ่ม วัยหนุ่ม
เดี๋ยวรู้จักปู่เลย
ปี เออเออ ตี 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 มหามุนี
หายใจลึกๆปู่ ฟู
ค่อยๆได้ครับค่อยๆได้ครับอายุแกต้องร้อยสองปีแล้วเข้าใจแกหน่อยนะฮะ คู่นี้ให้แกได้พักหายใจกัน
ปู่บอกหัวใจกูใหญ่กว่าตับกูขออีกที
เอาละ
ขอ ปู่อย่าล็อกคอกูเลยอย่าล็อกคอต่อยกับกูเปล่าอย่าล็อกคอกูเลย
ปู่คิดในใจเอาไหมยอดครับยอด
โอ้ แม่กรรมการยังไงต้องยุตินะครับ แม่
โอเคปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย
แม่ก็ต้อง save ไว้ก่อนครับเรื่องการหายใจครับหายใจไม่ทันไม่ทั่วท้อง
แกนี่ร้อยสองปีต่อยได้ขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะ สมการรอคอยครับปรบมือให้ทั้งคู่อีกที สดสดในอายุขนาดนี้ ทำได้แค่นี้สุดสุดยอดเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ